มาแก้กรรมกับแจงเถอะค่ะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าอกหัก ผิดหวัง ตกงาน หมดกำลังใจ คุณมาถูกทางแล้วค่ะ แจงเป็นยูทูบเบอร์นะคะ ใน YouTube เนี่ยแจงมีคนตามเกือบ 200,000 คนแล้ว แล้วเพิ่งกระโดดมาทำ Facebook Page ค่ะ ซึ่งเรื่องราวในเพจของแจงเนี่ยค่ะ ก็เกี่ยวข้องกับการดูดวงแบบตะวันตก Western Astrology ค่ะ การดูดวงแบบตะวันตกเนี่ยค่ะ แตกต่างจากศาสตร์อื่นๆ โดยที่ศาสตร์นี้นะคะ เขาจะผสมผสานหลักการดูดวงและหลักการทางจิตวิทยา และ how to วิธีการที่เราจะได้มาซึ่งสิ่งนั้น ถ้าคุณอกหักมาแล้วคุณมาเจอแจง แจงจะไม่บอกคุณว่าเฮ้ยคนนี้คุณจะได้เป็นแฟน แต่แจงจะบอกคุณว่าคุณจะทำอย่างไรให้เขารักคุณ วิธีการ 1 2 3 4 ไม่ใช่แค่ดวงค่ะ ถ้าคุณอยากได้งาน แจงจะไม่บอกคุณนะว่าเฮ้ยไปสมัครงานวันนั้นวันนี้แล้วคุณจะได้งาน แต่แจงจะบอกคุณว่าคุณต้องเตรียมความพร้อมอย่างไร ใส่ทักษะ skill อะไรพูดในยังไง ให้เขาให้ความสนใจคุณ อย่างไรเสียนะคะ กรรมเนี่ยคือการกระทำ คือการที่เราเนี่ยค่ะ คิดพูดและแสดงออกไป ถ้าเราเปลี่ยนการกระทำของเรา เปลี่ยนการคิด เปลี่ยนคำพูด เปลี่ยนการกระทำของเราได้ อย่างไรเสียคุณแก้กรรมของคุณได้อย่างแน่นอนค่ะ ชอบยังไงก็ฝากกดติดตามแจงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ